เดี๋ยว ข้าจะยอมเป็นพยานให้เองเอาผิดนายสุธาก็ได้ แต่คิดเด็กใครจะไปเชื่อวะ เรื่องมันผ่านมาตั้งยี่สิบกว่าปีแล้ว
ผมจะลองหาทางดูครับ
เฮ้ยหยุดนะ
สารวัตร
ใคร
พวกมันเป็นใคร และเกิดอะไรขึ้นเจ้าไตฮะ
พวกที่มารอบยิงผู้กำกับทีละ คงจะมาเก็บผมด้วย ลุงหมา ลุงหมา
ข้าอยู่นี่
ลุงหมา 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 ลุงหมา
ไอ้ ไอ้หมา ไอ้หมาจริงๆด้วย
อย่า อย่าขอ
พ่อฉันว่ารีบพาไปโรงพยาบาลดีกว่าไหม
ข้ารู้ตัวข้าดี ข้าไม่รอด
ลุงหมา บอกผมหน่อยได้ไหม ใครที่ลุงหมาคิดว่าเป็นแม่ผม
ไอ้หมา ใครเป็นแม่เจ้าไต
คุณ คุณ คุณ
ลุงหมา
คุณ
ลุงหมา
ไอ้หมา
ลุงหมา
บัคกะบูอินเตอร์